พาไปดูกระบวนการที่วัตถุดิบ ตั้งแต่ เริ่มเข้าไปในโรงงานนะครับ จนถึง process ต่างๆ จนถึงออกจากโรงงานนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ในส่วนของเครื่อง ซี เอ็น ซี ก็จะได้ จับเอา วัตถุดิบที่เป็นสี่เหลี่ยมธรรมดานะครับ เข้าไปในเครื่องกัดชิ้นงานที่เป็น ซี เอ็น ซี ครับ กัดชิ้นงานก็จะได้เป็นฝา ฝั่งหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งได้เป็นฐานนะครับ เสร็จแล้วก็หุ่นยนต์วางในสายพานลำเลียงครับ ก็จะมาถึง station การประกอบชิ้นงานด้วยหุ่นยนต์ครับ ก็จะใช้ suction cup ในการดูดฝาไปประกอบกับฐาน แล้วก็ไปวางในพาเลทครับ เสร็จแล้วพาเลท ที่เสร็จแล้วก็จะไปครับ พาเลทใหม่ก็จะมา ก็ standby ทำงานเป็น เป็นรอบ ไปเรื่อยๆครับ จนกว่าเราจะกด stop ครับ มาในฐานของ สายพานที่เป็น turn ครับ หมุนตัวเองได้นะครับ เขาก็จะเชื่อมระหว่างสายพาน station หนึ่งกับสองครับ รวมกันที่สายพานนี้ แล้วก็ ลำเลียงตัวพาเลทอันนี้ครับ ไปที่ station อื่นๆ หรือกระบวนการอย่างอื่นก็ต้องทำงานเหมือนกันนะครับ จะเห็นได้ว่ามีเซ็นเซอร์อยู่ตลอดทางเลยครับ ก็ไว้ใช้สำหรับการ detect ว่ามี พาเลทเนี่ยเข้ามาในระบบสายพานหรือยังนะครับ ถ้ามีเราก็จะสั่งให้สายพานทำงานนะครับ ถ้าไม่มีก็ standby หยุดการทำงานชั่วคราวครับ จนกว่าจะมีชิ้นงานเข้ามา เข้ามาสู่ใน station ของเครนจัดเก็บ ชิ้นงานอัตโนมัติครับ เขาก็จะมีเซ็นเซอร์เหมือนกัน นำพาเลทเข้าไปแล้วก็ไปยังเป้าหมาย แล้วก็เอาพาเลทไปวางนะครับ อันนี้จะเป็นพาเลทฝั่งขาเข้า ก็เขียนโปรแกรมไว้นะครับ ว่าถ้ามันครบ เต็มหนึ่งแถวเนี่ย เขาก็จะเริ่มหยิบออกครับ ก็จะมีเครนฝั่งขาออกทำงานแยกอิสระจากฝั่งขาเข้าครับ เอาชิ้นงานเข้า อันนี้เป็นเอาพาเลทออก พอออกปุ๊บก็จะมีสายพานลำเลียงต่อไปอีกนะครับ ผมก็สร้างชุดที่เป็นเครนยกข้ามตัวสายพานนะครับ สายพานมันจะ มันจะตัดกันครับ มีทั้งแบบ turn มีทั้งแบบข้ามนะครับ ก็จะใช้เครนสองฝั่ง ยกข้ามนะครับ เสร็จแล้วก็ยกลงไปอีกฝั่งหนึ่ง ก็จะทำให้ เขียนโปรแกรมยากขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ เพื่อเป็นงานท้าทาย การเขียนโปรแกรมของเรานะครับ มาส่วนนี้ก็จะเป็นสีแดงๆนี่ก็จะเป็น เหมือนมีคนยกออกจากสายพานลำเลียง ก็คือขั้นตอนสุดท้าย ส่งให้ลูกค้านั่นเองนะครับ เราก็จะนับเพิ่มเป็น ห้าสิบ ชิ้นครับ